สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาของแบบพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆคนมากๆใช้คำว่ามากๆดีกว่าครับใครเจอปัญหานี้อยู่บ้างเขียง ซื้อมาแล้ว พ่อค้าแม่ค้าบอกให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้แช่น้ำเกลือบางคนบอกว่าบางร้านที่เราเคยซื้อนะบอกน้ำเกลือแช่มาแล้วไม่ต้อง แต่ก็บอกว่าให้ไปทำแบบนู้นแบบนี้นะทำยังไงก็แล้วแต่แตกร้าวเหมือนเดิมวันนี้เนี่ยผมจะมาทำให้ทุกคนดูอีก ครั้งหนึ่งนะ แช่น้ำเกลือแล้วทางที่ร้านที่เราซื้อมาเขาบอกว่าไม่ต้องแช่นะแต่ผมแช่มาแล้วนะครับแช่แล้วทีนี้ผมจะ เอามันมา ราดด้วยน้ำมันร้อนๆนะครับเหมือนที่หลายคนเขาทำกันเนี่ย เราว่ามันจะแตกจริงหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาแล้วนะครับน้ำมันร้อนๆที่ผมให้ทุกคนเห็นใน เตาตะกี้นะครับมา นี่ ราดลงไปเลย แต่จริงอ่ะ ใช้น้ำมันเก่าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีน้ำมันเก่า เอาน้ำมันเก่าที่แบบ ที่เราแบบ ทิ้งแล้วอ่ะเอาใส่ขวดไว้เผื่อมันมีแบบนี้นะครับ โอ้โห ดูทุกคน ว่ามันร้อนขนาดไหน นี่ ราดเข้าไปเลยครับ จริงมันต้องแบบ กลับอีกด้านหนึ่งด้วยแต่ ดูจากความร้อนแล้วน่ะไม่น่าไหวนะครับ เดี๋ยวให้มันคงจะไหลเข้าไปข้างล่างเองแหละคิดว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ แช่ไว้แบบนี้นานๆละเป็นอาทิตย์เลยนะครับ แช่มันไว้อย่างเงี้ย คือเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบใช้เขียงนะเขียงเรามีหลายอัน แต่จะทำให้ทุกคนดูว่า เฮ้ยทุกสูตรทุกวิธีที่ เขาบอกมาเนี่ย มันได้ผลจริงไหมเพราะว่าตอนที่อยู่กับ พ่อค้าเนี่ยคือมันสวยมากนะครับเราเลือกไอ้ที่สวยที่สุดแล้วคือมันสวยจริงอ่ะอันนี้เนี่ย380นะครับอันใหญ่เนี่ย380แล้วอันนี้220 บาท เนี่ยครับเขาเพิ่งจะลงเลยขับรถผ่านพอดีเขาเพิ่งยังขนลงจากรถยังไม่หมดเลยนะยังไม่เสร็จเลยพ่อค้าก็ยังงงกับราคายังนึกราคาอยู่แต่ผมว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้เขียงมันแพงขนาดนี้แล้วอันนี้เบอร์14นี่เบอร์12นะเราเลือกที่จะใช้สี่เหลี่ยมเพราะว่าลองเปลี่ยนดูบ้างปกติก็ จะใช้ เขียงกลมนะ อันนี้ผมซื้อมาได้1อาทิตย์แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ร้าวนิดหน่อยไม่ใช่แต่ตัวเนี้ยไอ้ที่เป็นตาตาเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยเราว่าเฮ้ยมันน่าจะทนหน่อยเนี่ยมันเป็นตาไปเนี้ยมันเริ่มมีรอยแล้ว พอเราเอาขึ้นจากน้ำที่เราแช่น้ำเกลือไว้อะ พอมันแห้งนะครับแต่ว่าน้ำเกลือน่ะผมแช่แค่ วันนะครับ 1 วัน 1 คืนเพราะว่า เขาบอกผมว่าไม่ต้องแช่นะครับผมก็เลยอ่ะ ก็แช่หน่อยก็ละกันแต่ว่าเราแช่ไม่เยอะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่าว่าถ้าเขียงเราไม่พังอ่ะเดี๋ยวเขาไม่ได้ขายใช่ไหม ก็เลยต้องเอาแช่สักคืนหนึ่งนี่ครับแล้วทีนี้พอผ่านหนึ่งไปหนึ่งที่เริ่มเห็นรอยร้าวแล้วผมก็เลยต้องมาทำวิธี เหมือนที่หลายๆคนเขาแนะนำหลายๆร้านเขาแนะนำ ก็คือให้เราราดด้วยน้ำมันร้อนๆนะครับ แต่ผมเคยทำแล้วนะนี่ อันนี้ก็น้ำมันร้อนๆนะครับ ดูดิ <laughs> น้ำมันร้อนๆนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้แช่ไว้ นานไงผมราดปุ๊บ วันสองวันไม่เกินเนี้ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณเนี้ย แต่รอบนี้เนี่ยผมจะแช่มันไว้เป็นอาทิตย์นะครับเนี่ยจะเห็นเบอร์เขียงใช่ไหม เบอร์12นะครับ12เนี่ย220 บาท อันนี้380 บาทซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งนะ เพราะวันนี้วัน ที่ผมถ่ายคลิป คือวันที่27 มกราคม 2567 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปเนี่ยคือผมจะทิ้ง ไปสัก แช่ตัวนี้ไว้1 อาทิตย์หรืออาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะอาจจะนานหน่อยสัก เดือนหรืออะไรพวกเนี้ย ว่ามันจะมีรอยร้าวไหมเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ผลนะน้ำมันราด ที่ผมเคยไปซื้อน่าจะใช้เรียนคอมเมนต์มั้งเขาเคยแนะนำผมนะครับว่าให้เอาน้ำมันแต่ตัวนี้เนี่ย ก็มีรอยอยู่นะเนี่ย ผมว่าไอ้ที่ไม่เป็นแก่นไม้เนี่ยยังจะดีกว่านะ เนี่ยมันไม่ค่อยได้มีแก่นไม้มีแค่เนี้ยแต่ทุกคนอ่ะ อย่างผมเองเหมือนกันแหละเห็นมันมีแก่นไม้ผมก็ต้องการเฮ้ย มันมีแก่นไม้เนี่ยมันน่าจะแข็งมากกว่าไหมแต่พอเราซื้อเป็นแก่นไม้นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันตัวเนี้ย มันเนี่ยมันร้าวแบบนี้เลยเนี่ยจากมุมเนี้ยมามุมนี้เนี่ยตามแก่นไม้เลยร้าวมางี้เลยนะ เนี่ยแต่อันเล็กเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่อันใหญ่เนี่ยร้าวแบบชัดเจนมากวันนี้ก็เลยต้องเสียเวลาอ่ะทำมันทุกวิถีทางนะครับว่า เขียงมันยังจะแตกจะร้าวอยู่ไหมเดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไง อ่ะทุกคนมาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่ผมทำการ แช่น้ำเกลือ ราดด้วยน้ำมันร้อนๆตามที่ หลายๆสำนักไหนก็แล้วแต่ <laughs> บอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้เขียงเรามันจะไม่แตกร้าวนะครับแช่น้ำเกลือแล้วทีนี้อันนี้เนี่ย ผมนอนน้ำมันไปเลยนะครึ่งค่อนเดือนแล้วเนี่ยวันนี้วันที่17 กุมภาเนี่ย มันโอ้โหมัน 2-3 อาทิตย์แล้ว คุณมาดูว่า ผลมันเป็นยังไง จากทฤษฎีที่ว่าให้แช่น้ำเกลือ น้ำมันร้อนๆราดแล้วก็แช่ไว้ เพื่อที่จะป้องกันเขียงของเราเนี่ยแตกร้าว มันจริงไหมเนี่ย ให้ดูกันเลยเนี่ย เนี่ย โอ้คุณเอ้ยเนี่ย ขนาดมันนอนอยู่ในน้ำมันอ่ะ มันยังแตกเนี่ย เนี่ยทั้งสองอันเลยเนี่ย เนี่ย ส่วนตรงนี้เนี่ยครับดู เนี่ย มันร้าวหมดเลยเนี่ยรอยร้าว <laughs> แต่ผมก็พอแล้วแหละ ผมเนี่ยเอาขึ้นมาใช้งานแล้ว ที่ซื้อมาเนี่ยโอ้โห เหมือนที่บอกว่าอันนี้เนี่ย380อันนี้220 บาท น่าจะประมาณนี้นะหรือว่าอาจจะสลับตัวเลขที่หน่อยนะครับ เนี่ยมันแตกมันร้าวหมดเลยข้างๆนี่คุณดูดิเนี่ย รอยร้าวแตกเนี่ยโอ้โหยิ่งตัวเนี้ย โอ้เดี๋ยวน้ำมันกระชอก เนี่ยดูดิคุณดูดิเนี่ยขนาดมันนอนแช่น้ำมันอยู่นะเนี่ย แต่ทีนี้ ผมฟังจาก ผู้เฒ่าผู้แก่มาเมื่อต้นเดือนกุมภาเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นพวกไม้ที่มีแก่นเนี่ยพวกไม้มะขามเนี่ยยังไงก็แตกยังไงก็ร้าวเขาบอกคือวิธีที่แบบถ้าเราจะซื้อเขียงเนี่ยคือให้ซื้อเขียงที่เป็นไม้แบบเป็นไม้เนื้อเดียวกันน่ะ ถ้าไม้มะขามโอกาสที่จะแตกร้าวมันมีเยอะมากและวิธีแก้มันก็ มันไม่มีอ่ะคือฟังจากเขาพูดมานะ เนี่ย ซึ่งดูจากหลายๆคนที่ว่าทำแบบนี้นะแบบนี้นะผมทำมาหมดแล้วเนี่ยครับเขียงก็ยังงามอ่ะไม้มะขามอ่ะแต่สุดท้ายก็เนี่ยร้าวแตกหมดเนี่ยโอ้เนี่ยยิ่งเวิ้งใหญ่เลยเนี่ยตายแล้วเอาใครมีอะไรที่แบบดีๆสุดดีๆกว่านี้ นอกจากที่ผมทำอยู่นี้นะถ้ามีก็คอมเมนต์แล้วก็บอกกันมาแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ผมจะเอาขึ้นไปล้างทำความสะอาดน้ำมันออกนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยพอแล้วแหละไม่ละนะครับไม่แช่ต่ออีกแล้วเพราะมันเกะกะพื้นที่ในบ้าน <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นมาล้างดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้ผมเอามัน ขึ้นมาผึ่งแดดไว้แล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ยังฉ่ำอยู่นะฉ่ำน้ำมันนะแต่ว่าคุณดูครับ รอยร้าว <laughs> รอยแตกดูเนี่ย เพิ่งเอาขึ้นมาจากการแช่น้ำมันนะเนี่ยโอ้ยแบบทำทุกวิธีทางครับเนี่ยดูครับ เห็นชัดเจนเลยไหมเนี่ย ทำทุกวิธีทางแล้วนะครับ มันก็ยังแตกก็ยังร้าวอยู่แต่ว่าที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยที่ผมเอาไปนอนแช่น้ำมันอ่ะมันทำให้เขียงผิดรูปครับดูนะเนี่ยงอหมดเลยนะดูดิ เนี่ยแอนไปหมดเลยงอไปหมดเลยอ่ะโอ้ เขียงสวยๆนะครับแต่ก็ทำไงได้อ่ะเราก็อยากจะรักษามันแบบ ให้แบบนานๆไม่อยากให้มันร้าวหรือว่ามันแตกแต่สุดท้ายแล้วนี่คุณดูดิ เนี่ย โอ้ เงืดหลาย อ่ะ ใครมีวิธีดีๆกว่านี้ก็ คอมเมนต์มา ไปแล้วกันนะดู แตกไปหมดเลย โอเคครับทำทุก แบบทุกรูปแบบทุกวิธีที่ทุกคนแนะนำมานะว่าไม่ให้เขียงมันร้าวแต่สุดท้ายก็นี่แหละอย่างที่เห็นโอเคครับ